สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับแม่น้องเอมิลี่อีกแล้วจ้า มื้อนี้แม่น้องเอมิลี่ก็มาเข้าป่าคือเก่าจ้าพี่น้อง มาจ้ามาลุยกันเฮามื้อนี้สิได้หน่อยได้หลายได้พอยี่สิบสามสิบโลคือเพิ่นสั่งอีกบ่จ้า ลุยเลยจ้า เจอเป็นกลุ่มเลยจ้า สวย มันดอกไม้ Den under kläd jag kan plocka, du behöver inte. Vi har måste ta rong upp bara. นี่จ้า เจอเป็นกลุ่มๆยาวเลยจ้ะ ยาวเลยพี่น้อง เห็นบ่ <laughs> กระตาแม่น้องเอมิลี่อยู่ฝั่งทางนี้ แน่นี่เพิ่น ยาวเลยจ้ะพี่น้อง สิเต็มตาแล้วพี่น้อง <laughs> อืมซุมมันเถาเราก็มีเนาะบ่มีคนมาเห็นเพิ่น ดอกหนึ่งอยู่ในหลืบนี่จ้ะ อ้า liten Brände liten din fot där.
Var?
Bakom.
Jag ser det.
Aj, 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 aj.
Va?
เหยียบ
Tyst med dig nu.
Bredvid din fot. โอ้ย่านเหยียบพี่น้องเอ้ย
Vad fina.
อืม det är jättefin här. นะโอ้ยดอกใหญ่ๆว้าวว้าวว้าวมีดอกไม้อะไรโอ้โอ้โอ้ลมงามค่ะ อย่าพกกาแฟดิด <laughs> เห็ดมันปูยังมีให้เก็บนะคะ ยังมียังสวยอยู่จ้า จ้ะ เห็นไหมคะ ยังมียังสวยๆอยู่เลยจ้ะอืม <laughs> เดี๋ยวนิดน้อยจ้ะอืมจ้ะอีกฝั่งหนึ่งอืมดอกงามๆเลยจ้ะพี่น้องแอะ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  Vad gör du? Alltså.
Du vill komma och focka med mig eller? Tror du det? Varför du på Manila blivit ja?
Oj, titta vad jag hittar här.
<laughs> น่าเกลียดเด้อ อืมเฒ่าแล้วบ่เอา
Här hittar jag massor.
นี่มันจะพี่น้อง
Titta vad jag hittar här.
<laughs> มันอยากมาเก็บน้ำ
Nu är det roligt igen.
อืม Nej, nej, inte trampa. De, de...
Jag trampar vad jag vill. Det är fri mark här. Ska jag klippa dem också?
ฮะ
Ska jag klippa dem?
Nej, det blir inte kantarell. Klippa bara trattkantarell bara.
Jo.
ดอกสวยๆเลยจ้ะ อืม ดอกนี้ไม่เป็นดอกไม้พี่น้อง โอ้ย ขา โอ้ยมีดอกหนึ่ง มันเป็นดอกไม้ โอ้ยเหยียบซะเนาะ จะทำปะ
Va?
บีวิดดินฟุตไม่แก อืม
<laughs> Vad är det med dig? Lugna ner dig.
ย่านเหยียบเนาะเบิ้งข่างขา ค่ะ
Var tyst på dig bara.
สีทุนเนาะ
Titta vad, se vad mycket kantareller jag hittade.
<laughs>
Du kan plocka dem där, jag orkar inte böja mig, det är så jobbigt.
อืม
Jag ska gå och kolla lite grann.
คืออัน คนละดมไอ้บิ๊กกัมมาดมไอ้เด้อดาดมกัมมาดัน เถ่าวัดพี่น้องเอ้ยเบิ่ง บ่มีคนมาเห็น โอ้ ย่างดีๆเด้อ ไอ้นางขับรถบ่เป็นเด้อ โอ้ยแบตเตอรี่ก็สิหมด แต่เสียดายเนาะเถ่าเบิดบ่มีคนมาเก็บ